อ่าต่อไปนะครับก็ ถอดแบตลูกนี้ออกนะครับแบตก็จะมี น็อตขันไว้เหมือนกันนะครับสี่ตำแหน่งนะครับก็เหมือนเดิม ไขควงคู่ใจของเรานะครับ หนึ่ง สอง โอ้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  สาม สี่ โอเคนะครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญละพอเราไข น็อตออกหมดนะครับตรงนี้จะเป็นตัวสาย ไฟเชื่อมกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เราก็ถอดตัวนี้ดึงออกมานะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ต้องระวังนะครับถ้าเกิดสายขาดไปนี้ต้องถึงกับต้องเปลี่ยนสายแพรตรงนี้เลยนะครับ ผมขอหาอะไรงัดนิดนึง โอเคนะ เวลาดึงนะครับให้สังเกตให้ดีดึงตรง แผงที่เป็นแข็งๆนะครับอย่าไปดึงสายนะครับถ้าดึงสายอาจจะเกิดสายขาดได้อ่ะอันนี้ก็ ดึงออกมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาเช็คแบตเก่ากับแบตใหม่กันนิดนึงนะครับว่ารุ่นตรงกันไหมนะครับข้างบนจะเป็นแบตเก่านะครับจะเห็นสภาพเริ่มบวมแล้วนะครับตัวนี้ ข้างล่างจะเป็นตัวแบตใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นของแท้จาก Dell นะครับเป็นของ spare นะครับ เห็นว่าตัวนี้ใช้มาประมาณน่าจะสามปีนะครับแบตก็จะบวมนะครับตัวนี้ก็จะ แบตใหม่นะครับสังเกตก็คือสี่สิบสอง วัตต์ชั่วโมงนะครับ เท่ากันนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับตรงนี้ก็ สิบเอ็ดจุดสี่ โวลต์อ่าอันนี้ก็แสดงว่าซื้อมาตรงรุ่นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับอันนี้ก็ง่ายๆก็เสียบเข้าที่เดิมนะครับก่อนเสียบก็เหมือนเดิมนะครับ สังเกตตัวนี้ จะมีร่องให้เราเสียบอยู่นะครับ อันนี้เราก็เสียบเข้าไป แล้วก็เวลาดันนะครับ ใช้มือดันส่วนที่เป็นแข็งๆนะครับ อย่าไปดันตัวสายไฟนะครับ โอเค ก็ดันจนไม่ไม่เห็น ตัวขั้วของมันนะครับ โอเค อันนี้จะใช้ไขควงช่วยดันก็ได้ หรือว่าใช้ถ้าใครเล็บยาวก็ใช้เล็บได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะทีนี้ก็ประกอบมันเข้าที่เดิมนะครับ ระวังสายแพรอื่นนะครับ รุ่นนี้ของ notebook ของ Dell จะเปลี่ยนแบตค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่น อย่างเช่นพวก ASUS ที่เป็นแบบ slim นะครับ เปลี่ยนแบตจะจะยากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็เหมือนเดิมครับ ไขน็อตกลับที่เดิมนะครับ อันนี้เราก็เลือกตามตำแหน่งที่เรา ถอดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ปึ๊บ ตะกี้ผมขันจาก วนทางซ้ายนะครับ อันนี้พอขันกลับผมผมจะวนจากขวาไปทางขวานะครับปึ๊บ โอเค ตรงนี้เราเสียบไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ มันไม่หลุดเพราะว่าจะมีแม่เหล็กอ่อนๆอยู่นะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้รุ่นนี้เนี่ย ข้อดีอีกอย่างของมันก็คือจะมีสามารถเปลี่ยนตัว เพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเรามีฮาร์ดดิสก์เพิ่มก็สามารถนำมาเสียบเพิ่ม เข้าที่นี่ได้เลยนะครับ อันนี้เพิ่มผมมีฮาร์ดดิสก์ เพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยว จะเพิ่มตัวฮาร์ดดิสก์ เข้ามาใน ตัวเครื่องนี้ด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็ขันตัวฮาร์ดดิสก์ตรงนี้นะครับ ที่ยึดฮาร์ดดิสก์ สองตัวนะครับ อ่าตรงนี้อีกสองนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น พอร์ตจะเป็น SATA นะครับ แล้วก็เขาก็จะติดน็อตมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาแกะตัว Hard Disk ssd ใส่เพิ่มลงไปด้วยเลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ Hard Disk ssd นะครับ ตัวนี้รับประกัน ห้า ปีนะครับ Western Blue แกะกล่องใหม่ๆกันเลย โอเค อันนี้บอกว่า remove before install นะครับ อ่ะ ก็ แกะมันออก ปึ๊บ ห้าร้อยกิกนะครับ อันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็รับประกัน ห้า ปี ก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับ อันนี้เราก็เสียบเข้ากับตัวสายแพรตัวนี้นะครับ ใช้ง่ายขึ้นนะครับ ตะกี้เสียบผิด ปึ๊บ อันนี้ระวังอย่าดึงหลุดนะครับ ดึงหลุดเนี่ย เสียเลยนะครับ โอเค ก็งัดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ ตัวตะกี้ของเรานะครับ ตัวนี้ ในรุ่นนี้ก็จะแถมน็อตมาให้แล้วนะครับ ปุ๊บ อ่ะ เราก็แกะน็อตออก อย่าไว้ร้อยน็อตเข้ากับตัวแผงนะครับ อันนี้ก็แกะออกมาแบบนี้ มีทั้งหมดสี่ตัวเหมือนกัน ปึ๊บ โอเค อ่ะ ก็ ถึงเวลาประกอบ ปึ๊บ อ่ะ ตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับ ไขควงคู่ใจของเรา เดี๋ยวขอถอด remove สายแพรออกก่อนนะครับ จะใส่ยากนิดนึง โอเค อ่ะ อันนี้ก็ประกอบก่อนนะครับ ก็เล็งน็อตให้มันตรงตรงนี้ เริ่มกันเลย ตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ โอเค ประกอบเข้ากับตัวเครื่อง จับสายแพรล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ดัน ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ต่อไป อันนี้ก็ ขันให้แน่นนะครับ น็อตของเราก็สี่ตัวเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ยกขึ้นมาดูนิดนึง ไม่มีอะไรร่วงนะครับ อ่ะ แสดงว่าไม่มีอะไรพัง อ๋อ มีสแปร์หลุดนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นพวกพลาสติก โอเค ต่อไปก็ประกอบฝาหลังนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือตัวนี้ เอามาประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เล็งให้ตรง ตัวนี้จริงๆตะกี้น็อตของเรามันไม่ได้หลุดออกมาเห็นไหมครับตัวเนี้ย เป็นเครื่องที่ มันหักอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะ มันเลยขันไม่ออก โอเค อ่ะ เราก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ปึ๊บ เริ่มจากอะไรนะครับ ก็ เริ่มจากตัวที่เราถอดออกไปก่อนนะครับ ก็คือเราถอดอะไรออกไปก่อน เราถอดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาประกอบ เหมือนเดิม ยกตัวนี้วางลงในตำแหน่งของมันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ลงล็อกหมดแล้ว นะครับ ก็ดันให้ดังแก๊กนะครับ อ่า ก็ดันให้ดังแก๊กตุกตุก ทุกๆส่วนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้าล็อกหมดแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าเสียบไม่ลงร่อง เดี๋ยวตัวเมนบอร์ดจะไม่รู้จักตัวไดซีดีนะครับ อันนี้เราก็ ใส่เข้าไปกลับที่เดิมนะครับ โอเค นะประมาณแบบนี้นะครับ เป็นตัวคว่ำ แต่ก่อน ก่อนจะใส่ตัวนี้นะครับ เรามีอะไรอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ต้องใส่ย้อนกลับนะครับ ขันน็อตให้แน่นก่อน หนึ่ง สอง อ่า เสียบประกอบกลับ ดันให้แน่นให้ดังแก๊ก อ่า โอเค เราจะรู้ในตัวมือของเรานะครับ ว่ามันเสียบเข้า ในช่องมันแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ ที่เหลือไม่มีอะไรมากนะครับ ขันน็อตตามที่เราวางไว้นะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะขันจาก วนจาก ซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ขันไม่หลุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวขันกลับคืนไปเลย โอเค อ่ะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุดนะครับ อ้าว ตัวเล็กสุดน่าจะอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ โอเค เอาใหม่ หมุนกลับไปเป็นแบบเดิมก่อน โอเค อ่ะ ตะกี้ผิดช่องนะครับ เดี๋ยวขอเอาคืนกลับมาก่อน โอเค อ่ะ ถ้าถูกช่องมันก็จะง่ายหน่อย ตัวยาวใส่กับตัวแทนที่น็อตสั้นไม่ได้นะครับ แต่น็อตสั้นใส่แทนที่น็อตยาวได้ แต่มันจะไม่แน่นนะครับ แนะนำให้ ขันให้ตรงตัวนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ จะมีปัญหา ปึ๊บ อ่ะ ถ้าตำแหน่งของมันตรงนะครับ มันก็จะง่ายเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ตะกี้ของเรามันคือตำแหน่งตรงนี้ ถ้ารูกับน็อตมันตรงตัวเดิมมันก็จะง่ายนะครับ โอเค ต่อมาก็ตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวสั้นอีกตัวหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะง่าย ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ หนึ่ง สอง ต่อไปเดี๋ยวตรงกลาง อ๋อ ผิดนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวข้างล่าง ไม่ใช่ตรงกลางนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นตัวข้างล่างนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เหลือสองตัวอ่ะ ปึ๊บ โอเค ตัวตรงกลางนี้น็อตจะเป็นน็อตจำเพาะนะครับ มันจะมีตัวเคียวมันจะสั้นกว่าตำแหน่งอื่น โอเค ตัวสุดท้าย โอเค เรียบร้อยนะครับ let's go ต่อไปเรามาลองเปิดกันดูนะครับ อ่ะ หมุนกลับแล้วก็เสียบแบตนะครับ เสียบแบต เสียบปลั๊ก เปิดปลั๊ก โอเค กด power อ่ะ กด power ดู ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็แสดงว่าไฟเข้าแล้วนะครับ อ่ะ โอเค มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูโลโก้กันอีกทีนึง อ่า ตัวนี้ โลโก้ Dell อ่า ตะกี้เราเพิ่งใส่ตัว ฮาร์ดดิสก์เข้าไปอีกลูกหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันก็จะให้ขึ้นมาตัว Setup นะครับ ว่าเราจะบูตจากอะไรนะครับ เดี๋ยวอันนี้ ตัวแบตใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป วิดีโอถัดไปนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้ก่อน